เออ
คนดังคนดัง
คนดัง
ผมดังมาแล้วเหรอ
ไหนอย่าไปกินเหล้าที่ไหนนะ
อืม
ครับ
ไหนอยู่นี่แหละ
ครับ
เรื่องกดไลค์
ครับ
รถคันนี้เหรอคะที่ว่ามาส่ง
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ก็มา
คุณลุง
คันนี้นะฮะ
อ๋อรถคันนี้ครับ
คันนี้มา
คันนี้
ครับ
ส่งพ่อนั่งมา
อ๋อ
เขาขี่มา
ลุงคะรู้สึกยังไงบ้างคะเมื่อคืนนี้ที่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาส่งเราถึงบ้านเลย
ขอบคุณมากเลยไม่งั้นผมก็ อยู่สนามบอลก็พูดมากอะไรเงี้ยเมา
เมาเหรอคะ
ครับ
อ๋อคือขับรถไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะช่วงเวลานั้น
จะ ก็จะเดินกลับบ้านแล้วพอดีเจ้าหน้าที่ก็มาพอดี
อืม จะขอบคุณเขาหน่อยไหมคะ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับ
<laughs> แล้วเราเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เขามาช่วยเหลือประชาชนอย่างนี้
ก็ดีแล้วครับไม่ไม่เขาอุตส่าห์มาส่งนะ
อืม
ครับก็ขอบคุณมาก
ค่ะ
ถามภรรยาผมก็
ดูแลประชาชนดีมากเลย
บอกเลย
อืมไม่รู้สึกตัวเลยใช่ไหมคะเมื่อคืน
รู้ฮะแต่ว่าตอนนี้อารมณ์กำลัง
ขับไม่ไหวแล้ว
ดูบอลแล้วมัน
สับสนสับสน
ครับครับครับอารมณ์มัน
อารมณ์สับสน
เอานะครับไม่เมาถึงอย่างนั้นแล้วเมื่อวานเมาแล้ว
ตาจะออกไปอีกไหมเนี่ย
ไม่แล้วนั่ง
มา
กินอย่างนี้ดีกว่า
ปกติเป็นนอนอย่างนี้บ่อยไหมคะ
เมื่อก่อนนี่ใช่แต่ผมเลิกกินไปนานแล้วก็เพิ่งมากิน
เนี่ยแกหยุดตั้งกินตั้งเกือบสองปีนะ
อ๋อ
แล้วเมื่อวานนี่กินหลุดโลกไปเลย
หลุดโลก
ลืม
ไงบ้างคะการทำงานของเจ้าหน้าที่เมื่อคืนมาส่งคุณตาด้วย
ใจดีมากอบอุ่นมากค่ะ
อ๋อ
ดูแลประชาชน
ค่ะ
เพราะฉันขี่รถไม่เป็นนะฉันก็มืดมืดค่ำค่ำฉันก็ไม่รู้จะ มีปัญญาไปเดินตามที่ไหนไง
ค่ะ
แล้วออกไปฉันก็กลัวหมาข้างๆทางมันมีหลายกลุ่มเหลือเกิน
ค่ะ
เดินไปก็กลัวหมาแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะไปตามตรงไหนด้วยไง
เป็นห่วงตาไหมคะเมื่อคืน
ห่วงค่ะเพราะว่า
อ๋อ
เขาเกิดอุบัติเหตุหลายหนแล้ว
ค่ะตอนนั้นคุณยายทำอะไรอยู่คะ
ฉันยังดูโทรทัศน์อยู่เลยค่ะ
ตกใจไหมคะเจ้าหน้าที่มา
ตกใจค่ะและอีกอย่างโทรศัพท์ฉันก็ไม่มีใช้แล้วก็ไม่เป็นด้วยของลูกๆเขามีก็ไม่เป็น
อ๋อแล้วคุณตาได้พกโทรศัพท์ไหมไหมคะ
เมื่อคืน
พกไป
รู้พก
อ๋อ
แต่ถ้าเขากินเหล้าอ่ะเขาก็จิ้มอะไรไม่ถูกหรอก
อ๋อ
และตาก็ไม่ดีค่ะ แต่เขาดื้อไงถ้าบอกไม่ไปเนี่ยเขาจะไป
อืม ค่ะ เล่าเหตุการณ์เมื่อคืนที่มาเจอคุณลุงให้ฟังหน่อยค่ะ
เอ่อเมื่อคืนก็ได้ออกตรวจในพื้นที่นะครับได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุสภ.แสนสุขนะครับแจ้งมาว่ามีชาย เมาสุรานะครับนอน หมดสติอยู่บริเวณด้านหน้าสนามฟุตบอลเจ็ดประจันบานครับ
อืม ค่ะ
จึงได้ เข้ามาตรวจสอบ พบเห็นคุณลุงก็ นอนอยู่ นะครับ จึงได้ ปลุกแล้วก็สอบถามว่าบ้านอยู่ตรงไหน
ค่ะ
นะครับ ลุงก็บอกว่าบ้านอยู่ในหมู่บ้านแสนเจริญ
อืม
บริเวณถัดไปจาก สนามฟุตบอลเล็กน้อยครับ ถัดไปทางด้านนั้น
ค่ะ
ก็เลย ไปส่งนำส่งแล้วครับ แล้วก็สอบถามชาวบ้านแถวนั้นว่า บ้านอยู่ตรงไหน ชาวบ้านก็ให้ความช่วยเหลือครับ ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ในการพาส่งถึงบ้านครับ ปลอดภัย
คือขับไปส่งถึงบ้านเลย
ถูกต้องครับ
สภาพตอนนั้นเขาไม่สามารถที่จะขับรถได้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับ ถ้าปล่อยไว้ก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายใน ชีวิตและทรัพย์สินได้ครับ
ขออนุญาตชี้แจงนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องการตรวจกัน อ่าคนละหนึ่งนาทีนะครับ เขตสามเราต้องการผลการ อ่าที่วัดนะครับ ทุกเดือน นะครับ ขอเสร็จก่อนที่สิบห้านะครับของแต่ละเดือน ห้าราย อ่าเฟสสอง